ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
วันนี้นะครับอย่างน้อยเรียกว่าธรรมธรรมสาธิตนั้นผ่านการขึ้นเขียงมาแล้วนะครับก็จะเอาตรงเนี้ยมาแบ่งปันแล้วก็มาชี้แนะแนวทางมามาแชร์ข้อมูลให้กับท่านและท่านอาจจะเอาไปจับกับข้อมูลเดิมของท่านหรือว่าโรงเรียนของท่านที่มีอยู่เพื่อให้มันเกิดผลดียิ่งขึ้นซึ่งในการประเมินท่านอาจจะได้คุณภาพที่ดีกว่าธรรมสาธิตศึกษาหรือว่าผ่านไปด้วยกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากทางเราก็ยินดีอย่าง
ดูงานที่โรงเรียนเอกชนทั้งห้าแห่งค่ะจะได้มาถอดบทเรียนความสำเร็จในเรื่องของการประกันคุณภาพภายนอกนะคะซึ่งทางโรงเรียนธรรมสาธิตศึกษาเองท่านก็ได้มีรูปแบบนะคะในการนำเสนอที่จะเป็นแนวทางที่ทำให้คุณครูและผู้บริหารทั้งห้าโรงเรียนนี้สามารถนำกระบวนการการประกันคุณภาพภายในสู่การประกันคุณภาพภายนอกนะคะ
เอกสารเตรียมไอ้อย่างห้องเนี่ยเจ้าคือการเตรียมเอกสารและก็งานต่างๆนะเจ้าเตรียมร่องรอยตามนี้เลยนะเจ้าว่า โรงเรียนธรรม
ฉันนางสาวอภิญญา โพธิ์รังสรรค์ค่ะ เป็นวิชาการแผนกมัธยมค่ะ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับ เรียนท่านศึกษานิเทศนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้บริหารและก็คณะครูทุกๆท่านนะครับ ผมนะครับสถิรวิทย์จันงามนะครับ ซึ่งก็รับผิดชอบในส่วนของงานบุคคลโรงเรียนธรรมสาธิตศึกษาครับ ในส่วนนี้เราเราก็จะแบ่งเป็นแฟ้มเนาะก็จะมีทั้งส่วนฝ่ายสนับสนุนการศึกษาฝ่ายบริหารและก็ของคุณครูแต่ละแผนกนะครับอย่างวันนี้ที่ยกมาอย่างที่เราปรับล่าสุดก็คือจะเป็นเฉพาะหน้าปกและเราใส่ คิว อาร์ code เพื่อมันง่ายต่อการตรวจสอบนะครับแต่
ฝ่ายบุคคลก็จะอธิบายตอนนี้ก็คือครูแต่ละท่านนะปีหนึ่งจะต้องมี เอส เอ อาร์ รายงานของตัวเก่าของผอก็มีครับของผอที่
นะเจ้า ค่ะ ก็อยากจะ ทราบว่า เอ่อเรื่องของเอกสารเนาะต้องต้องเท้าความไปตอนที่สมสมาในช่วงของโควิดนะเจ้า ตอนนั้นถือว่าโชคดีก็ว่าโชคร้ายบอกเนาะเพราะว่าเปิ้นประเมินแบบออนบอกว่าเปิ้นจะแนะนำอย่างเฮาก็มีนักเนาะเจ้าก็บอกว่าอยู่ซอกไหนของโรงเรียนจะได้ขึ้นไปซอกพอนะเจ้า แล้วก็จะถามอ่าทางท่านผู้บริหารกับคุณครูเอด้วยเนาะวันนี้เวลามันน้อยไปน้อยเนาะเจ้าเนาะอ่านอกรอบถ้าจะอนุญาตกับเจ้า
ได้ตลอดครับ
ได้นะเจ้า
อีตรงที่เป็นฐานใหม่เนี่ยทดลองใช้ค่ะ โรงเรียนนำร่องของสพฐกับโรงเรียนที่สมัครใจในกระทรวงมหาดไทยหรือว่าเอกชนเราอย่างอรพินเนี่ยยกตัวอย่างนำร่องไปละใช้ไปละหลักสูตรฐานสมรรถนะแต่ว่าในการประเมินสมสยึดยึดหลักสูตรคาริคูลัมของโรงเรียนเป็นหลักค่ะโรงเรียนยึดเล่มไหนใช้เล่มนั้นในแนวทางการประเมินในด้านของผู้เรียน เจ้าด้านนี้ดังนั้นในส่วนหลักสูตรก็ต้องไปกับของท่านใช้พรบสองห้าหกศูนย์คือหลักสูตรการศึกษาของปฐมวัยสองห้าหกศูนย์เจ้า